ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โลกของแมวส้มนะครับ ก็หลังจากที่ผมไปหนึ่งๆกับพี่ฮาชิรามะมาใช่ไหมที่เป็นต้นไม้เม็ดส้ม ผมก็รู้สึกว่าผมได้โดนตบยับเลย แล้วทีนี้ผมก็คิดว่าต้นไม้มันน่าจะเป็นตัวที่เก่งมากเลยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าวันนี้ผมน่าจะมาเล่นต้นไม้ให้ทุกคนดูแหละว่าผมจะเล่นได้หรือเปล่า วันนี้ผมจะมาเป็นลูกศิษย์พี่ฮาชิรามะ1วันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกัน ผมไม่มีสัก skin เลยอ่ะ <laughs> โอ้ยกากจังเลย ทุกคนต้นไม้เอาอะไรไปคุ้มกว่า XQ หรือว่า Flicker ดี Flicker ดีกว่าเนาะ ไปครับถ้าเราพร้อมก็ออกเดินทาง อุ้ยชื่อฟาเรนก็คือ ตดจก <laughs> แปลว่าอะไรวะเนี่ยตดจกโอ้ตอนนี้ผมจะเล่นได้ไหมเนี่ยเจออ้อยด้วยแต่ดีนะที่ไม่เจออาญาไหวใช่ไหมครับเรามีนางพญาเวเลสอู้นางพญาเวเลสเม็ดฟ้าด้วย ไปครับ เดี๋ยวผมจะปกป้องทุกคนเอง ทุกคน มีหน้าที่แค่ตามผมมาแค่นั้น ว่าแบบอัพอะไรอะเนี่ย <laughs> อัพหนึ่งแน่เลยเพราะว่าไว้เก็บ stack เรียนรู้จากต้นไม้เม็ดส้มมานะครับ <laughs> ตอนนี้ไม่ได้เอา XQ มานะครับผมรัดใครไม่ได้แล้ว ตอนนี้ครับเป้าหมายของเราก็คืออลิสนะครับ ต่อยโดนลิเลียเฉยเลย นี่นี่นี่ นี่มานี่มานี่อลิสเอาอลิสเลยเอาอลิสเลยนี่แหละนี่แหละเป้าหมายของเราเราเลี้ยวนี่นี่นี่ <laughs> เฮ้ยอยากได้อะไรผมก็ต้องได้นะครับ <laughs> ผมมีตบแล้วผมมีตบแล้ว นี่นี่แหละนี่ นี่ผมนี่เป็นลูกศิษย์ฮาชิรามะ นี่แน่ตบตบเฮ้ยใครมาใครมา นี่แน่เอ้ยหนีดีกว่าหนีเฮ้ยชึบ มาสิครับผมตบนะเด็กผมก็ไม่เว้นนะครับว้า <laughs> ช่วยด้วย ช่วยด้วยเฮลมี เดี๋ยวโดนบ้องหูพันปีใช่ไหมครับรอเลี้ยว ปง <laughs> ผมมาแล้วต้นไม้พิทักษ์โลก แขนสั้นไปหน่อยครับ ผมจะได้เวล4แล้วผมจะเฮ้ย หัวขโมยหัวขโมย นี่แหละ อะไรอ่ะผมไม่ได้ assist ด้วย ผมมาแล้วผมมาแล้วเราเลี้ยวลำไว้ อึด นี่นี่ย่า <laughs> ไม่มีไอคิวก็ลาดได้ครับ แต่ยืนนิ่งกำลังพิมพ์ด่าผมอยู่หรือเปล่า <laughs> เฮ้ยอ้อยเขาไม่ยอมกลับบ้าน อ้อยเขาไม่ยอมกลับ นี่แหละ <laughs> อ้อยผมมาแก้แค้นคุณแล้วนะ ช่วยด้วยเฮลมี มีได้มุสาวาปึ้ง
มีได้มุสาวาปึ้ง
ไว้ ทุกคนอย่าลืมนะครับเป้าหมายของเราก็คืออลิสนะครับผมเฮ้ยอะไรเนี่ย <laughs> โหนไปโหนมา เฮ้ยสวยมาก เอ้ยเอาตายก่อน <laughs> ไม่นะไฮยาเตะ เดี๋ยวอ้อยเดี๋ยวโดนผมยังไม่ได้กดอันติสักครั้งเลยตั้งแต่เล่นเกมนี้มา ย่า กดอันติเอื้อตาย ครั้งทีนี้เลย รังแกอลิสทำไมคะ อ๋อ <laughs> ใช่อ้อยเนี่ยรังแกอลิสทำไมนะ ผมก็รณรงค์นะครับ อย่าทำร้ายเด็กเป้าหมายของเราก็คืออลิสนะครับ นี่แหละนี่รังแกอลิสทำไมรังแกอลิสทำไม ฮะ โอ้ยหนีดีกว่า <laughs> โดนเด็กรังแกแล้วตอนนี้ ผมไม่ได้รังแกผมฆ่าทิ้งอุ้ยสยองขวัญสุดๆเลยอ่ะอาชญากรโหดเหี้ยมเฮ้ยนี่แน่ นี่ตบเด็กตบเด็กตบเด็กต่อยไก่เอ้ยต่อยหมา <laughs> นี่แน่ ไปครับได้ศพแล้วก็ ไปหาอ้อย อ้อยอ้อย อ้อยหนีผมลูกเดียวเลย ขอหน่อยขอหน่อย เฮ้ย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  โอ้ยสโลอะไรเนี่ย เฮ้ยตอนนี้มีฟอร์เรนด้วยเหรอ อ๋อคนที่ชื่อตดกกอะไรสักอย่างปะเฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิอี เฮ้ยเอ้ยตอนนั้นได้คิวผมตอนได้คิวผมตอนได้คิว เฮ้ยนี่นี่นี่ นี่ไงนี่ไงเฮ้ยมาทำอะไรมาทำอะไร มาเดี๋ยวไม่กลัวไม่กลัวเฮ้ย อันติอันติอย่า โดนอ้อยโดนอ้อย นี่แน่นี่แน่เอ้ยขอสแต็กอีกนิดนึง <laughs> เออ skill หนึ่งมาไม่ทันเอางี้ทุกคนถ้าผมพูดมิสแกนก็คือตบเลย <laughs> เฮ้ยมิสแกนมิสแกนมิสแกน อะทำไมเหมือนโดนเขาตบงง เอาอลิสเอาอลิสเอาอลิสอลิสอลิส นี่นี่เอ้ย ตบอลิสสวย เฮ้ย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 อ้อยเหรออ้อยใจเย็นอ้อยไปไหน ช่วยด้วยครับคุณน้า อี <laughs> ไม่นะ มิสแกนมิสแกนมิสแกนเฮ้ยเข้าไปทำไม <laughs> เข้าไปทำไมอ่ะ อุ้ยทำไม carry ไม่ตายอ่ะทำไมแทงตายงงอ้าว <laughs> ถ้าพูดมิสแกนคือตบเลยโอเค ว้าย นี่แน่เฮ้ยถ้าไถไปหาลิเลียทำไม เราต้องดูอลิส โอ้ยกองเล็บมังกรไปนู่นแล้ว ตายแน่กองเล็บมังกรเอื้อ จะช่วยเธอไม่ได้หรอกนะเข้าไปขนาดนั้นอ่ะ วิ่ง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  ยาเฮ้ยทำอะไรวะเนี่ย กดอะไรวะเนี่ย ไม่ได้มิสแกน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 มุชโกมุชโกมุชโก ชนะแล้ว yes แล้วผมตายอยู่ตรงนี้ โอ้ย โอ้อดหล่อเลยอ่ะไป let's go let's go เอ้ยทำอะไรยโดนตบไปตั้งกี่ตัวนี่ สวยครับเอลสูใครเล่นเอลสูเนี่ยเก่งมากเลย อ้าว ชมทีนี่ ยิงไม่โดนเลยนะครับ อุ้ยนี่ damage คิกซี่หรอ เฮ้ยต้นไม้ แกตัวจริงฉันตัวปลอมเอ้ย แกตัวปลอมฉันตัวจริงดิวะ ผมยีตบแล้วบ้องหูพันปี บ้องหูพันปียาอะ สรุปใครตัวจริงผมสิตัวจริง เฮ้ยใครจะตายก่อนผมเลยนี่ <laughs> ผมบอกแล้วว่าผมน่ะตัวจริง นี่ทุกคนเอา นี่เอาผีเสื้อเอาผีเสื้อผม นี่แน่ สวยครับอย่างนั้นแหละ เออว่ะผมลืมพูดมิสแกนมิสแกน นี่ทุกคนขอบคุณที่เตือนนะครับผม เดี๋ยวเราไปมิสแกนข้างล่างกัน เฮ้ยมิสแกนหรอมิสแกนมิสแกนมิสแกน มีได้มุสาวาปึ้ง <laughs> บัตมาบัตมา อุ้ยหุยหุยหุยคิดยังไงปึ้งคำสันปึ้ง นี่แน่ นี่แน่ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว คำสันปึ้งเฮ้ยเอาฮะ ยา อุ้ย ตายเป็นลากไม้เลย <laughs> นี่นอนต่อกันเป็นลากไม้เลย <laughs> ผมรู้นะว่ามีคนอยู่ในนี้น่ะ นี่นี่นี่ เอ้ยจะเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอาอย่าลุมดิครับ <laughs> ไม่ เอา มิสแกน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 มุชแกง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 นี่ไง โอ้ยเจ็บเจ็บ เดี๋ยวโดนมิสแกนมิสแกนมุชแกง มิสแกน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  มิสแกนเอาคนนี้เอาคนนี้เอาคนนี้ มิสโอ้ยเอาคนนี้ก็ได้วะเอาคนนี้ก็ได้วะไม่มีทางหนีแล้วอี เอ้า <laughs> กดก่อนไม่ทันขอโทษครับพี่เต้าอุ้ย โอ้เจ็บเจ็บ <laughs> ตายเลย ช่วยอยู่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  มิสแกนมุชแกงมิสแกนมุชแกนมุชแกนนี่แน่นี่นะ <laughs> นี่มิสแกนมิสแกนช่วยด้วยมิสแกนมิสแกน อุ้ย มิสแกน <laughs> อย่ามิสแกนมิสแกน นี่โอ้โหฟิกเลยเหรอ นี่ ทุกคนผมมีของโปรดใหม่แล้วของโปรดผมก็คือปลาเผากับส้มตำมันกำลังจะมาแทนที่ KFC แล้วอ่ะทำไงดี เขาไม่ออกมาจากป้อมเลยครับแค่นี้ก็รู้แล้วสินะว่าใครตัวจริงโอ้ย อิส นี่มิสแกนมิสแกนมิสแกนเอาเลยเอาเลยเอาเลยฟิกไปแล้วฟิกไปแล้ว มิสแกนมิสแกนมุชแกนอุ้ย flicker เขา flicker สวยครับผมบอกแล้วคลิปกองนี้ของผมนะครับ ไม่ใช่อุ้ยรวยแล้วรวยแล้วแบบนี้ รวยแล้วครับ <laughs> หรือของผมของผมของผม <laughs> เฮ้ยเขาบวกกันอยู่ตรงนั้นน่ะวีล่าเราทำอะไรตรงนี้วะ <laughs> ไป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 มิสแกนมุชแกนมิสแกนเอาฟิกฟิกอีกฟิกอีก สวยครับโอ้ผมลาได้คิวเดียวเองอ่ะเนี่ย อ่ะตบไม่โดน ลาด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 นี่เลย <laughs> ผมลาได้คิวแล้วนะครับ นี่นี่นี่ขอตบหน่อยขอตบหน่อยอิช อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยหนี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  ย่า <laughs> วีล่าบอกไม่น่าตามไอ้นี่มาเลย โอ้ยเดินติดหิน ฮะทำอะไรอ่ะนี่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 ฝนหลวงของพ่อ <laughs> เย้ชนะอีกแล้วนะครับผม เป็นไงบ้างครับทุกคนกับการเล่นต้นไม้ของพ่อของผมเอ้ยของพ่อของผม <laughs> เล่นโหดหรือเปล่าสนุกไหมครับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยทุกคนยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบาย